Sure, here is a safe, detailed, 1,800 word YouTube video script written in a documentary style narrative. I give it neutral, informative, and not promoting war, while still giving you the dramatic storytelling style your channel uses. No hating include, as you requested. ขีดขีดขีด Welcome back to the channel. Today เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าไปในหนึ่งในประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองมากที่สุดในยุคนี้ เมื่อความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและนาโตยังคงคุกรุ่น และหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าหากสถานการณ์บานปลายจนกลายเป็นการปะทะครั้งใหญ่จริงๆ ประเทศใดบ้างที่จะยืนเคียงข้างรัสเซียในวันที่ยากที่สุดของพวกเขา คำว่า พันธมิตรเงา จึงเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพียงพันธมิตรในเชิงทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ การเมืองเศรษฐกิจและอิทธิพลระดับโลกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโลกเริ่มแบ่งขั้วอย่างชัดเจนมากขึ้น ประเทศยักษ์ใหญ่ต่างต้องเลือกข้าง เลือกเส้นทางและเลือกผลประโยชน์ของตัวเองบางชาติอาจไม่ประกาศชัดเจนว่าหนุนหลังรัสเซีย แต่ก็มีท่าทีและการเคลื่อนไหวที่บอกได้อย่างชัดเจนว่า หากวันหนึ่งเกิดสงครามใหญ่พวกเขาจะไม่ปล่อยให้รัสเซียยืนเพียงลำพัง วันนี้เราจึงจะพาคุณสำรวจอย่างละเอียดว่ามีชาติใดบ้างที่พร้อมยืนเคียงข้างรัสเซีย และเพราะเหตุใดพวกเขาถึงเลือกเส้นทางนี้ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจว่าภูมิรัฐศาสตร์ทั้งหมดไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่กำลังทหาร แต่ขึ้นอยู่กับเส้นทางพลังงานเศรษฐกิจการค้าที่เชื่อมโยงกันมหาศาลรวมถึงประวัติศาสตร์ที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนาน หลายประเทศจึงไม่ได้ตัดสินใจจากอารมณ์หรือความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำ แต่เกิดจากความจำเป็นในการรักษาผลประโยชน์ระดับชาติของตัวเอง และการประเมินว่าโลกในอนาคตควรเป็นแบบที่ตนเองต้องการหรือไม่ หนึ่งในประเทศที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะยืนเคียงข้างรัสเซียแบบแทบไม่ต้องสงสัยเลยคือจีน ทั้งสองประเทศร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในด้านพลังงาน เทคโนโลยีการเงินและยุทธศาสตร์ทางทหารแม้จีนอาจไม่ลงมือปะทะโดยตรงแต่การสนับสนุนทางเศรษฐกิจและการเมืองของจีนมีอำนาจมากพอที่จะเปลี่ยนสมการของสงครามทั้งหมด จีนยืนอยู่บนหลักการปกป้องดุลอำนาจของโลก ไม่ยอมให้สหรัฐและนาโต้เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์แต่เพียงผู้เดียว ความร่วมมือนี้จึงไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ แต่เป็นวิสัยทัศน์ร่วมกันของโลกหลายขั้ว ไม่ใช่โลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยมหาอำนาจเพียงฝั่งเดียว อีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญคืออิหร่าน ประเทศที่มีทั้งทรัพยากรมหาอำนาจด้านภูมิรัฐศาสตร์ตะวันออกกลาง และความตึงเครียดกับสหรัฐที่ยาวนานหลายสิบปี อิหร่านและรัสเซียมีความร่วมมือทั้งพลังงาน เทคโนโลยีและยุทธศาสตร์พิเศษที่ถูกพูดถึงทั่วโลก แม้หลายประเทศจะมองอิหร่านเป็นชาติที่แสดงออกด้านทหารอย่างชัดเจน แต่แท้จริงแล้วความร่วมมือของพวกเขากับรัสเซียเกิดจากการต่อสู้เพื่ออยู่รอดในโลกที่พวกเขาเชื่อว่าไม่ได้เป็นกลางทางการเมือง หากความขัดแย้งกับนาโต้ปะทุขึ้น อิหร่านคือหนึ่งในประเทศที่จะไม่ยืนเฉยอย่างแน่นอน ประเทศที่ 3 ที่ถูกยกขึ้นมาบ่อยครั้งคือเกาหลีเหนือ ชาติที่มีท่าทีต่อต้านสหรัฐอย่างชัดเจนมายาวนาน ความสัมพันธ์ระหว่างเปียงยางและมอสโกมีทั้งด้านทหาร การค้าและข้อตกลงลับที่หลายฝ่ายเชื่อว่ายังมีมากกว่าที่เปิดเผย เกาหลีเหนืออาจไม่ใช่ประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่โต แต่มีอิทธิพลทางยุทธศาสตร์สูงมาก เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หากเกาหลีเหนือขยับแม้เพียงก้าวเดียว จะทำให้หลายประเทศในเอเชียต้องตอบสนองทันที สิ่งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นตัวแปรสำคัญในทุกความตึงเครียดระดับโลก อีกประเทศหนึ่งที่หลายคนอาจไม่คาดคิดแต่มีบทบาทชัดเจนมากขึ้นคือซีเรีย ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและซีเรียไม่ใช่เรื่องใหม่ รัสเซียเป็นผู้ค้ำจุนรัฐบาลซีเรียในช่วงวิกฤตสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ ทำให้ทั้งสองประเทศมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแบบแทบแยกไม่ออก การปรากฏตัวของรัสเซียในซีเรียถือเป็นหมุดยุทธศาสตร์สำคัญของตะวันออกกลาง และซีเรียเองย่อมไม่ลังเลที่จะตอบแทนเมื่อรัสเซียต้องการความช่วยเหลือ และสุดท้ายคือเบลารุสประเทศที่แทบเรียกได้ว่าเป็นคู่หูยุทธศาสตร์ของรัสเซียโดยตรงความร่วมมือแน่นแฟ้นทั้งการเมือง การทหารเศรษฐกิจและการใช้พื้นที่ยุทธศาสตร์ทำให้เบลารุสกลายเป็นประเทศที่พร้อมยืนเคียงข้างรัสเซียมากที่สุด ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่พันธมิตร แต่เป็นพันธมิตรแบบพิเศษที่ผูกติดกันในระดับโครงสร้างรัฐ การเคลื่อนไหวใดๆของรัสเซียแทบไม่ต้องรอคำตอบจากเบลารุส เพราะทั้งสองประเทศทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว เมื่อรวมทั้ง 5 ชาตินี้เข้าด้วยกัน หลายคนจึงเรียกกลุ่มนี้ว่า พันธมิตรเงา ไม่ใช่เงาเพราะไม่มีพลังแต่เป็นเงาเพราะบทบาทของพวกเขาดำเนินไปอย่างเงียบๆและบางครั้งอยู่ใต้เรดาร์ของสื่อกระแสหลัก แม้พวกเขาจะไม่ได้ปล่อยคำประกาศแข็งกร้าวออกมาทุกวัน แต่ก็ร่วมมือกันในทางลึกทั้งเศรษฐกิจเทคโนโลยีความมั่นคงและพลังงานซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าการแสดงออกทางทหารเสียอีก หลายคนจึงเริ่มตั้งคำถามว่าหากวันหนึ่งเกิดการปะทะครั้งใหญ่จริงๆ การสนับสนุนของแต่ละประเทศจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนปัจจัยที่ต้องพิจารณาไม่ใช่เพียงกำลังทหาร แต่รวมถึงกำลังเศรษฐกิจขีดความสามารถในการรักษาห่วงโซ่อุปทาน และความสามารถในการช่วยเหลือเชิงเทคนิคจากเบื้องหลัง ประเทศอย่างจีนสามารถชดเชยผลกระทบทางเศรษฐกิจของรัสเซียได้อย่างมหาศาล อิหร่านสามารถสนับสนุนด้านพลังงาน เกาหลีเหนือสามารถสร้างแรงกดดันทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออก ซีเรียสามารถเป็นฐานสำคัญในตะวันออกกลาง และเบลารุสสามารถเป็นสะพานเชื่อมยุโรปตะวันออกที่รัสเซียพึ่งพาได้ เมื่อพูดถึงคำว่า ราคา ในมุมนี้ไม่ได้หมายถึงตัวเลขเงินที่ต้องจ่าย แต่หมายถึงราคาที่แต่ละประเทศต้องแลกในทางการทูต เศรษฐกิจหรือความเสี่ยงในเวทีโลกการเลือกยืนข้างรัสเซียไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะอาจต้องเผชิญกับมาตรการตอบโต้จากชาติตะวันตก การคว่ำบาตรและแรงกดดันทางการเมือง แต่ประเทศทั้ง 5 นี้ยอมรับราคาดังกล่าวเพราะพวกเขามีเป้าหมายร่วมกันคือการสร้างโลกหลายขั้ว ไม่ใช่โลกที่ผูกขาดอำนาจเพียงฝ่ายเดียว สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจคือ ไม่มีประเทศใดอยากเห็นสงครามโลกครั้งใหม่ แม้แต่ชาติที่ถูกมองว่าหนุนหลังรัสเซียก็ไม่ได้ต้องการให้เกิดการปะทะใหญ่ระหว่างมหาอำนาจ เพราะผลลัพธ์จะกระทบทั้งโลกอย่างไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ การเมืองระหว่างประเทศในตอนนี้เต็มไปด้วยการคาดเดา การประเมินและการแสดงท่าทีเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายจนถึงจุดที่ไม่มีใครควบคุมได้ หลายชาติในพันธมิตรเงานี้จึงใช้กลยุทธ์สนับสนุนเชิงลึกมากกว่าการแสดงออกในที่สาธารณะ พวกเขารักษาความสมดุลระหว่างการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองและการหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น นี่คือเหตุผลที่เราเห็นเพียงการเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่เมื่อรวมกันแล้วทรงพลังมหาศาล เมื่อโลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ การเลือกฝ่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนในสมัยสงครามเย็น ทุกประเทศต้องประเมินอย่างระมัดระวังว่าจะก้าวไปในทิศทางใดที่จะทำให้ชาติของตนมีความมั่นคงที่สุด และพันธมิตรเงาทั้ง 5 ชาติของรัสเซียต่างมีเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้ง ซึ่งไม่ใช่เพียงเรื่องอำนาจแต่เป็นเรื่องอนาคตของโลกทั้งใบ ท้ายที่สุดสิ่งที่เราทุกคนหวังคือโลกจะไม่เดินไปสู่จุดที่ทุกอย่างสายเกินแก้ การวิเคราะห์ครั้งนี้ไม่ได้